วันสนี้เราจะมาเล่นเกมฟ้าใสเล ศูนย์ มาเริ่มเลย พิมพ์อะไรดีนะ คิดไม่ออกเลย งั้นสวัสดีไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ คิดว่ากูจะใจดีกับมึงเงี้ยเหรอ ฝันไปเถอะอีดอก มึงเจอนี่จุดจุดของกู ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยสไตล์ลูกพ่อ เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะ เหี้ย ฮะ อยากลองอ่ะ เอ้ยเสร็จแล้วไปไปเลย อือฟ้าใสมึงมาจุดๆเลย เสร็จพ่อ โอ้โหดูฟ้าใสดิ เฮ้ จุบดิ โอ้จะแข่งกับกูเงี้ยเหรอ ฟันไปเถอะมา เอาไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันยังจุดๆไข่ เมื่อกี้มันยังจุดๆใส่กูอยู่เลยเอา ทางนี้เอา
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
มึงยังจุดๆไข่กับกูอยู่เลยอย่าได้เกีย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เยี่ยมอีดอก เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยม ฟ้าใสก็จะมีประมาณเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนเพราะวันเนี้ย กูแบบ ไม่มีเรี่ยงมีแรงเลย เออ คลิปหน้าจะเป็นอะ ถ้าคลิปหน้า คลิปหน้าอยากให้เล่นฟ้าใสอีก ก็บอกก็บอกคอมเมนต์ได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด กดแชร์ แล้วก็ กดไลค์อย่าไปกด dislike มันกดไม่ได้ เชื่อผมเถอะ dislike มันกดไม่ได้ ถ้าอยาก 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 ถ้าอยากให้พิมพ์กับฟ้าใสว่าอะไร ให้ ให้บอกว่า แฮชแท็ก ฟ้าใส แล้วก็อะไรที่คุณ ที่คุณคิดว่าฟ้าใสตอบได้ และถ้าอยากให้เป็นซิมซิมิ ก็ต้อง แฮชแท็ก ซิมซิมิ แล้วก็ แล้วก็พิมพ์อะไร แค่นี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย